สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนะครับ วันนี้เราก็จะมาปลูกนะครับดำอินโดนะครับไซส์ตั้งแม่นะครับ ก็แบ่งมาจากสวนสวนอิ่มสุขครับเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับ ของคุณลุงใจดีดีท่านเดิมนะครับ นี่ครับก็เตรียมหลุมก่อนครับ ก็เตรียมหลุมเพื่อที่จะขยายพันธุ์ของเจ้าดำอินโดนะครับ หรือตานีดำนั่นเองนะฮะนี่ฮะก็ขุดหลุมเป็นความลึกก็เท่ากับกระถางเขานะครับ ที่ขนาดกระถางเขาเลยนะฮะก็มีอุปสรรคนิดหน่อยฮะนี่ครับก็เป็นก้อนหินนะครับปลูกแถวบ้านครับปลูกไกลบ้านไม่ได้ครับเดี๋ยวหายฮะก็ปลูกปลูกใกล้ๆบ้านครับก็มีคนดูแลอยู่แถวๆบ้านนะครับนี่ครับก็จะขุดหลุมไปเรื่อยๆฮะให้ได้ขนาดของไอ้กระถางเขานะครับนี่ครับท่านผู้ชม ก็ประมาณเนี่ยไซส์ไซส์นี้ก็สักเดือนสองเดือนครับก็น่าจะออกลูกน้อยกอยใจได้แล้วนะครับนี่ครับก็ขุดกันไปก่อนนะฮะขุดไปเรื่อยครับก็ทางทางเราก็มีมีนะครับมีมีขายนะฮะก็ที่สวนอิ่มสุขเกษตรทฤษฎีใหม่เลยฮะหรือติดต่อทางไอ้คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับลุงแกใจดีฮะพร้อมส่งนะครับพร้อมส่งดำอินโดนะครับมีตลอดครับอยู่ในสวนเนี่ยเยอะแยะนี่ครับพอขุดได้สักระยะหนึ่งนะครับก็จะได้ขนาดของเจ้ากระถางของเจ้าดำอินโดต้นนี้นะครับนี่ครับนี่ผมให้แฟนถ่ายให้ครับถ่ายก็ถ่ายแต่หลุมก็ไม่รู้จะว่ายังไงอ่านี่ฮะพอได้ขนาดแล้วเสร็จปุ๊บนะครับก็นี่ครับก็จะแทะเล็มอ่านี่ครับให้กระถางเขาออกได้ง่ายๆนะครับนี่ครับอ่าพอได้ที่แล้วนะฮะก็จะเอาต้นเขาดึงไม่ออกครับ <laughs> อึบดันก็ไม่ออกครับอ่ะเดี๋ยวยกไปที่หลุมแล้วกันอ่ะเอาตรงนี้แล้วกันฮะนี่ครับ เทลงไปก่อนนะเพื่อการขยายพันธุ์ครับ เพราะว่าสอบถามเข้ามาเยอะครับ ออกมาแล้วฮะ ครับเดี๋ยวจับตั้งกันครับ ถ้านอนไว้จะไม่ใช่กล้วยดำอินโดนะฮะก็จะเป็นกล้วยนอนนะครับ นี่ฮะเสร็จปุ๊บก็จะเอาดินนะครับดินกบ ดินกบที่โคนต้นเขานะครับรากเดินดีแล้วครับสำหรับต้นนี้ รากเดินดีแล้ว นะครับ ก็นี่ครับดินกบเรียบร้อยนะครับเอาเศษหินเศษอะไรออกนะครับเพื่อให้เวลาลูกน้อยกอใจเขาเติบโตมาก็จะได้ไม่ เป็นอุปสรรคของเรานะครับ นี่ครับท่านผู้ชม ก็ เป็นนั้นว่านะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่ครับเรียบร้อยครับ ติดตามคลิปหน้าเลยนะครับสวัสดีครับ